อ่ะ
ติวร้องเพลงชาติได้ถูก
โอเคนะครับเพลงกับการขับร้อง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเพลงกับการขับร้อง สิ่งนักเรียนสิ่งที่นักเรียนจะได้รับ นะครับ นะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้รับคือร้องเพลงไทยและเพลงสากลได้ถูกต้องตามหลักการร้องเพลง นะครับนักเรียนสามารถร้องเพลงไทยและเพลงสากลได้ถูกต้องตามหลักการร้องเพลง นะครับตามหลักการร้องเพลงเลยคือนักเรียนสามารถที่ นะครับรู้วิธีการร้องรู้วิธีการปฏิบัติ นะครับรู้วิธีการ เทคนิคในการร้องเพลง นะครับเทคนิคในการร้องเพลง นะครับว่าอ๋อ เทคนิคในการร้องเป็นแบบนี้ แบ่งช่วงหายใจแบบนี้ นะครับดำเนินการ นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ ดำเนินการวิธีการในการร้องเพลงเป็นแบบนี้ ไม่ยุ่งยากนั่นเอง นะครับไม่ยุ่งยากนั่นเอง ต่อไป นะครับ มาดูกันที่หน้า ยี่สิบห้า นะครับมาดูกันที่หน้ายี่สิบห้านะครับลูก นะ การขับร้องเพลงไทยและเพลงสากล นะครับการขับร้องเพลงไทย
ไทย
และเพลงสากล
และเพลงสาก
นะครับอ่าการขับร้องเพลงไทยและเพลงสากล นะครับการขับร้องเพลงไทย นะครับ อ่า การขับร้องเพลงไทยให้ไพเราะนั้น นะครับนอกจากเราจะต้องรู้จักจังหวะ ทำนอง ของเพลงแล้วเนี่ย เรายังต้องอาศัยฝึกฝน จนเกิดความชำนาญ นะครับ รวมทั้งเข้าใจหลักการขับร้องเพลงไทยด้วย นะครับนะครับ จึงสามารถขับร้องเพลงไทยได้อย่างไพเราะและสมบูรณ์ นะครับ หลักของการนะครับขับร้องเพลงไทย ประกอบไปด้วยหนึ่ง ท่าทางการขับร้องเพลงไทย นะครับสามารถแบ่งได้สองแบบคือหนึ่งท่านั่ง สองท่ายืน อันนี้คือเบสิกเบื้องต้น นะครับนี่คือเบสิกเบื้องต้น
ครูครับกล้องผมมีปัญหา
อ่าอ่าอ่ากล้องมีปัญหาใช่ไหมลูก
ครับ
ครับเป็นอะไรเอ่ย
อืม อืมนะครับเดี๋ยวลองกล้อง
อ่ะกล้องมีปัญหาไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลองปิดกล้องก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ นะครับยังได้ยินเสียงครูใช่ไหมครับลูก ยังได้เสียงครูใช่ไหมครับ
อืม
โอเค
ประมาณนั้นครับ
นันนนท์ได้ยินเสียงครูใช่ไหมลูก
อืมได้ยินครับ
โอเคงั้นไม่เป็นไรลูกอ่าไม่ต้องเปิดกล้องยังไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้นะครับ นะ นะครับ ท่าทางของการขับร้องเพลงไทยเนี่ยแบ่งได้เป็นสองแบบคือหนึ่ง ท่านั่ง ท่านั่งนะครับวิธีการขับร้องก็เหมือนกับวิธีการเรียน นะครับ คือท่านั่งโดยทั่วไปแล้วผู้ขับร้องจะนั่งพับเพียบเรียบร้อยหรือนั่งสำรวม นะครับ นะครับสำรวมนะครับและการเคลื่อนไหวมือเท้าลำตัวท่าอื่นๆเนี่ยใบหน้าจะอยู่หน้าตรงเดี๋ยวครูสรุปให้ฟังกันเลยได้ว่า นะครับการขับร้องเพลงไทยหรือเพลงสากลเนี่ย ท่านั่ง ก็เป็นเอกลักษณ์ ก็เป็นความสำคัญ นะครับเป็นความสำคัญสมมติเรานั่งร้องถ้าเราไม่นั่งพับเพียบโอเค นั่งพับเพียบเนี่ย นั่งพับเพียบเนี่ย นะครับ นั่งพับเพียบมันจะนะครับทุกคนก็จะเห็นว่า มันฟิกไปในตัวอยู่แล้ว นะครับรูปแบบนะครับบังคับกันไปอยู่แล้วในตัวอยู่แล้ว นะครับ นะรูปแบบ
รูปแบบก็มันจะ
บังคับ
บังคับกัน
ไปในตัว
ไปในตัวอยู่แล้วนะครับ
นะ แต่ถ้าเรานั่งในเมื่อที่เรานั่งบนโต๊ะหรือบนเก้าอี้นะครับบนโต๊ะหรือบนเก้าอี้นะลูกนะ นะครับนั่งบนโต๊ะหรือบนเก้าอี้ นะครับนั่งบนโต๊ะหรือบนเก้าอี้นั้น
โอเคนะครับ
โอเคยังโอเคยังลูกโอเคนะ
โอเคแล้วค่ะทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับเมื่อกี้ไมค์ก็มีปัญหาครับ
โอเค คิดถึง
เกือบแล้ว
โอเคนะครับ นะนะครับ
ครูครับทำไมครูมีสองคนน่ะ
อ่านะครับครูมีสองคนเพราะว่าเดี๋ยวครูต้องใช้ใช้ผ่านมือถือด้วยนะครับใช้ผ่านโน้ตบุ๊กด้วยนะครับผ่านมือถือเนี่ยเอาไว้มองหน้านักเรียน นะครับเวลาใครมีปัญหาทราบเลยอย่างเมื่อกี้น้องณนนท์มีปัญหาทางด้าน อ่า อุปกรณ์สื่อสาร นะครับนะอ่ะ เรามาต่อกันอย่างท่านั่ง นะครับอย่างท่านั่งเนี่ย อ่าถ้าเรา ท่านั่งของเราเนี่ย ถ้านั่งบนเก้าอี้ถ้านั่งพับเพียบอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะพับเพียบเรียบร้อย ตัวตรงมือประสานกันเรียบร้อย นะครับ ตัวตรง
ตัวตรงกับมือประสานกันเรียบร้อย
แต่ถ้านั่ง
แต่ถ้านั่งบนเก้าอี้
นะครับแต่ถ้านั่งบนเก้าอี้เนี่ย
นะครับแต่ถ้านั่งบนเก้าอี้เนี่ย
เรียกได้เหรอครับ
นะครับ
นะครับ
ถ้านั่งบนเก้าอี้นะครับเราจะนั่งพิงไหล่ นั่งเอามือก่ายบนหัวได้ไหมลูก ไม่ได้ นะครับเราก็จะนั่งตัวตรง นะครับ ขาไขว้ไปทางข้างใดข้างหนึ่ง นะครับ จะมานั่งพิงเหมือนนั่งโซฟาได้ไหม ไม่ได้ นะครับไม่ได้นะครับก็ต้องนั่งให้สง่าผ่าเผย นะครับใครไปใครมาใครเห็นโอ้ยนักร้องคนนี้เวลานั่งร้อง โอ้ยดูไม่ดีเลย ไม่น่าฟังถึงแม้จะร้องดีขนาดไหนคนก็ไม่น่าฟัง นั่งไขว่ห้างร้องเพลง นั่งขัดสมาธิร้องเพลงบนเก้าอี้ ดูดีไหมลูกฮะณนนท์ดูดีไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าบุคลิกภาพของคนของคนนะครับ นะครับจะดูดีได้นะครับจะร้องเพลงถึงแม้คุณจะร้องเพลงดีขนาดไหนนั่ง ห่อไหล่ร้องเพลง นะครับนั่งห่อไหล่ร้องเพลงเอ่ยนั่ง ไม่มีไม่ดูเหมือน ไม่มีสง่าราศี นะครับผู้ฟังก็อยากฟังไหม ผู้ฟังก็อยากฟังไหมลูกถ้านั่งไม่มีราศี
ครับ
อ่าไม่อยาก
ไม่ ครับ
ไม่อยากฟังนะครับอ่ามาดูต่อไป นะครับท่ายืน โอเคท่ายืนเป็นท่าเบสิกพื้นฐานอีกหนึ่งท่าเลยของการร้องเพลง นะครับท่ายืนเป็นท่าเบสิกพื้นฐานอีกท่าหนึ่งเลยผู้ขับร้องจะต้องยืนให้สง่าและสำรวมท่าทางและการเคลื่อนไหวมือและมือเท้าและลำตัว อันนี้ของเพลงไทยก่อนนะเราจะไม่ไปพูดถึงเพลงสากลเพลงสตริงหรือเพลงอะไรต่างๆนะครับการยืนร้อง ถามว่าเวลาร้องเพลง นะครับร้องเพลงเนี่ยอย่างเพลงเพลงอะไรกันเนี่ยยืนกอดอกร้องเพลงเนี่ย ยืนกอดอกร้องเพลง ยืนเอามือล้วงกระเป๋าร้องเพลง นะครับยืนเอามือแคะจมูกแคะหูเกาเงี้ย ดูมีสง่าราศีไหมลูก ดูดีไหมลูก
ไม่ครับ
อ่าดูไม่ดีนะครับแต่ยืนตรงๆมีขยับนิดๆหน่อยๆอ่าตามเพลงนี้โอ้ดูดีไหมลูก
ดูดี
อ่าดูดีนะครับดูดี อ่านี่คือเบสิกพื้นฐานนะครับหรือเขาเรียกว่าพื้นฐานของการขับร้องเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนนะครับเวลาร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวก็จะยืนบิดไปบิดมาเฮ้ร้องไม่ได้ <laughs> ร้องไม่ได้ก็ยืนบิดไปบิดมาอ่าเสียบุคลิกไหมลูก เสียบุคลิกไหม
เสียเลยครับ
อ่าเสียบุคลิกนะครับเสียบุคลิก
เสียเลยทันทีครับ
อ่าต่อไปนะครับการขับร้อง แวบ มาแล้ว นะครับสอง การขับร้องในระดับเสียงของผู้ร้องให้สอดคล้องกับดนตรี ในเมื่อท่าทางเรียบร้อยแล้ว เราก็มาร้องเพลงให้สอดคล้องกับเสียงดนตรี ไม่ใช่อ่าเสียงดนตรีอยู่อย่างนี้เราร้องเสียงต่ำกว่าได้ไหม ไม่ได้ร้องเสียงสูงกว่าได้ไหม ไม่ได้เวลาร้องเพลงร้องให้สอดคล้องเข้ากับดนตรี นะครับร้องให้สอดคล้องเข้ากับดนตรี นะครับ ต่อไป รู้จักวิธีการหายใจที่ถูกต้อง ถูกช่วงทำนองและบทเพลง อ่าอย่างเช่นสมมติครูยกตัวอย่างเช่นเพลงลอยกระทงนะลูกนะ อ่าเขาบอกอ่าเนื้อร้องมันมีอยู่ว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง นะครับเวลาหายใจเนี่ยวันเพ็ญเดือนสิบสอง หายใจน้ำก็นองเต็มตลิ่งหายใจ คือหายใจหลังวรรคเพลง นะครับหายใจหลังวรรคเพลง หลายใจอ่ะไม่ใช่หลายใจหายใจนะลูกหายใจนะไม่ใช่หลายใจนะลูกนะ วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงอ่ะแต่ไม่ต้องถึงขนาดขั้นครูเต้นะลูกนะ ไม่ต้องทำถึงขั้นขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดถ้าเราหายใจเงี้ยวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงโอ้โหเพลงจากที่น่าฟังกลายเป็นน่ากลายเป็นไม่น่าฟังใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครั
โอ้โห
บ
อ่าน้องอืมน้องนนท์อย่าลากเสียงลูกอย่าลากเสียงนะ นะครับอ่ะเอาง่ายๆคือ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอันนี้แบบที่หนึ่งนะอ่ะแบบที่หนึ่งใหม่ วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงกับ วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงแบบไหนแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองไหนน่าฟังกว่ากันลูก
แบบ
ที่สอง
แบบที่
เอ้ย
เป็นแบบที่หนึ่ง
หนึ่งแบบที่หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าแบบที่หนึ่งคือมีการหายใจนะครับถูกช่วงทำนองของเพลง
หนึ่ง
นะครับ ถูกช่วงทำนองของเพลงต่อไปข้อที่สี่เขาบอกว่า เปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามพยัญชนะและอักขระวิธีนี่แหละครับนักเรียนเป็นตัวสำคัญเลย เป็นตัวสำคัญเลยคือพยัญชนะสระคำควบกล้ำ นะครับคำควบกล้ำ อย่างเช่นเพลงชาติอ่า ประเทศประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐผะไทยของไทยทุกส่วน นะไม่ใช่ปะไทยบางคนอ่านปะไทย นะครับบางคนร้องปะไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักษามัคคีไทยนี้รักสงบแต่ถึงลบไม่ขลาด ขลาดนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งคำว่าขลาดนะไม่บางบางคนยังอ่านขลาดอย่างนี้อ่า ไทยนี่เราไม่ค่ะเอกราชจะมิให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี นี่ตอนนี้อีก สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีนะครับบางคนก็ยังเป็นพลีอยู่ พลีนะครับเป็นพลีอยู่ทุกชาติพลี ถลิงประเทศชาติไทย ทวีมิชัย ทโย <laughs> นะครับบางทีคำควบกล้ำ คำควบกล้ำเอ่ยคำอะไรเอ่ย นะครับนักเรียนนะครับก็ ลองดูให้ดีว่าเพลงนี้มีคำควบกล้ำไหม นะครับต่อไป การแบ่งวรรคตอนของเพลงให้ถูกต้อง อ้าวอย่างเพลงชาติก็ได้อ่ะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนโอ้ตาย ตาย เราต้องรู้จักการแบ่งบักแบ่งโทษทีแบ่งวรรคเพลง นะครับถ้าแบ่งวรรคเพลงถูกต้องการหายใจก็ถูกต้องนักเรียนก็จะร้องเพลงได้สบาย อย่างนี้เป็นต้นนี่คือการแบ่งวรรคเพลงที่ผิด นะครับเดี๋ยวครูเต้จะทำให้ดูนะลูกนะประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐประไทยของทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งหมดด้วยไทยล้วนหมายไทยโอ้ย กับประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถลิงประเทศ ชาติไทยทวีมีชัยชโยอ่าถ้าเรารู้จักการแบ่งวรรคตอน หายใจสะดวกไหมลูก ถ้าเราแบ่งวรรคตอนหายใจสะดวกไหมลูก
ใจสนุก
อ่าหายใจสะดวกเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
ค่ะ
ไม่เหนื่อยนะ
ไม่
อ่าไม่เหนื่อยนะครับ นะครับถ้าเรา แบ่งวรรคถูกต้องนะครับร้องตามวรรคที่เขาให้มาก็จะหายใจไม่เหนื่อย นะครับร้องสบาย นะครับต่อไป ในเมื่อแบ่งวรรคเพลงที่ถูกต้องแล้วต้องสอดคล้องอารมณ์ นะครับตามความหมายของเพลง นะครับตามความหมายของเพลงอันนี้ย้อนกลับมาที่ เพลงลอยกระทง เพลงลอยกระทงนี่เป็นเพลงสนุกสนานหรือเปล่าครับลูก ใช่ไหม
สนุกครับ
อ่าใช่นะครับวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง นะครับเป็นเพลงที่สนุกสนานแต่บางคนอาจจะร้องเพลง อาจจะร้องเพลงหน้าตาแบบนี้ลูก หน้าตาแบบนี้ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเหมือนโดนคุณครูดุมาบังคับมาให้ร้องเพลง <laughs> ใช่ไหมลูกทำหน้าตาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว เขาเชิญนางแก้วมาเล่นลำวง นะครับเวลาร้องเพลงเราต้องสนุกสนานนะครับในเพลงที่สนุกสนานไปตามอารมณ์ของเพลง นะครับไม่ใช่ร้องเพลงชาติแล้วแบบประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นแรปโยไม่ใช่นะลูกนะ ไม่ใช่นะครับนี่คืออารมณ์ของเพลง นะครับอารมณ์ของเพลงเพลงจะบอกอยู่แล้วว่าอารมณ์ไหน นะครับอันนี้ นะครับก็คือหลักของการร้องเพลงไทย นะครับจะมีอยู่แค่นี้มีอยู่หกขั้นตอน นะครับนักเรียนจำได้ง่ายๆเอาวิธีการอย่างเดียวคือ นะครับ ร้องเพลงอย่างสง่าผ่าเผย นะครับร้องเพลงอย่างสง่าผ่าเผย นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่ายืนต่างๆนะครับร้องให้ถูกกับทำนองดนตรีร้องหรือร้องให้เข้ากับทำนองดนตรี นะครับ หายใจให้ถูกช่วง นะครับ แบ่งวรรคตอนวรรคต่อวรรคตอนนะลิ้นพันเลยครูเต้แบ่งวรรคตอนให้ถูกต้อง นะครับผม เปล่งเสียงและออก อักขระให้ถูกวิธี นะครับผม แบ่งวรรคตอนให้ถูก หายใจให้ถูกแบ่งอักขระให้ถูก และ รู้ถึงอารมณ์ของเพลง ต่อไป นะครับต่อไป อ้าว โทษทีต่อไป นะครับ มาดูการขับร้องเพลงสากลบ้าง หน้ายี่สิบหก นะครับหน้ายี่สิบหกนะลูกนะ หน้ายี่สิบหกเนี่ยเขาบอกว่าการขับร้องเพลงสากลเพลงสากลเป็นเพลงที่ถูก เรียบเรียงและสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ โดยใช้หลักการทางดนตรีสากล ซึ่งแนวทำนองเพลงจะแตกต่างจากเพลงไทยนะลูกนะ สามารถฝึกร้องได้ง่ายกว่า เพราะมีตัวโน้ต บอกจังหวะทำนองเพลง และไม่มีการเอื้อนในปัจจุบันเพลงสากลมีหลายรูปแบบเช่นเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงและเพลงสตริงเพลงสตริงในที่นี้ก็คือเพลงที่เรา ฟังกันอยู่ทั่วไป นะครับหลักการร้องเพลงสากลก็ไม่แตกต่างอะไรกับดนตรีไทยมากเท่าไหร่ เขาบอกข้อหนึ่งร้องหน้ายี่สิบเจ็ดนะลูกนะหน้ายี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ นะครับร้องให้ถูกตามเนื้อร้องทำนองตรงตามจังหวะของเพลง นะครับ ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อร้องทำนองตรงตามจังหวะของเพลง ก็คือข้อสองเหมือนกันขับร้องระดับเสียงให้สอดคล้องกับเสียงของดนตรี นะครับข้อสี่อักขระวิธี นะครับนี่ก็อักขระวิธีพยัญชนะ นะครับ แล้วก็ตามจังหวะของเพลงก็คือข้อหกสอดแทรกอารมณ์ของเพลงก็ได้เหมือนกันตรงกันแล้ว นะครับเริ่มตรงกันแล้วสอง ร้องทำนองเพลงให้ถูกต้องไม่เพี้ยนเสียงและไม่หลบเสียง ก็อันนี้ก็มาอยู่ในการเปล่ง ให้ถูกตามจังหวะชัดเจนอักขระชัดเจนในข้อที่สามไอ้เรียกโทษข้อที่สี่ นะครับผมแล้วก็เป็นข้อที่สอง เหมือนกันสากลเขาก็แยกออกมาแบบนี้ นะครับสามเขาบอกว่า ร้องให้เต็มเสียง ออกเสียงพยะอ่าโทษสระพยัญชนะอักขระ นะครับให้ถูกต้องชัดเจนเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับดนตรีไทยเลย นะครับที่โชว์บนหน้าจอนะลูกนะ สี่รู้จักผ่อน ลมหายใจตามวรรคตอนของเพลงให้ถูกต้องและเหมาะสม ก็เหมือนกันอีกนะครับเหมือนข้อสามของเราเลยหายใจให้ถูกต้องตามช่วงทำนองของเพลง ข้อที่ห้าแสดงสีหน้าท่าทางสอดคล้องปรับอารมณ์ ให้สอดคล้องตามความหมายของเพลงเหมือนกันเลยนะครับยึดหลักเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือดนตรีสากลยึดหลักในการร้องเพลงแบบเดียวกัน นักเรียนจำไว้ได้แค่นี้เลยว่า ยึดหลักในการขับร้องแบบเดียวกัน ร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อร้องตามทำนองของเพลงนะครับก็คือขับร้องให้ระดับเสียงอ่ะให้มันสอดคล้องกับดนตรี หายใจให้เป็น เปล่งเสียงให้ถูก ออกอักขระให้ถูกต้อง แบ่งวรรคตอนในการหายใจให้ถูกต้อง และใส่อารมณ์ลงไปในบทเพลง แหม นี่คือ เอกลักษณ์ และวิธีการของการร้องเพลงที่ถูกต้อง นะครับที่ถูกต้องเอา มาดูต่อไป นักเรียนเห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ยลูก เห็นไหมครับมันจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดเลย
เห็น
มันจะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดเลย คือเพลงรักเมืองไทย เอ้า เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวครูเต้จะอ่านให้ฟังก่อน นักเรียนเห็นตรงสร้อยไหมลูก มีดินสอไหมดินสอ อาดินสอขึ้นมา ดินสอขึ้นมานะครับอ่ะ เขียนข้างหน้าเรานะ่ะเขาเขียนตรงนี้เขาเขียนว่าสร้อย ตรงนี้เขียนว่าสร้อยนะครับ เห็นไหมลูกสร้อย นะครับ
เห็นครับ
อ่า แล้วเห็นตัวคำว่าของไทยตัวสุดท้ายไหมลูก เห็นไหมลูก
เห็นครับ
อ่าให้ใส่เลขสอง เลขสองอาราบิกไปตรงนี้ ตัวเล็กๆนะลูกให้เราเห็นมองเห็นให้ใส่เลขสองอาราบิกไปนะครับให้เรามองเห็นด้านหลังคำว่าของไทย นะครับ อ่า ลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ตายเพื่อไทยตรงนี้ให้ใส่เลขสองลงไปด้านหลัง นะครับให้ใส่เลขสองลงไปด้านหลังนะลูกนะ อ่าเขียนเลขสองลงไป
ตรงบรรทัดที่เท่าไหร่ครับ
บรรทัดที่สองครับบรรทัดที่สอง เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยบรรทัดที่สองนะครับนะแล้วลงมาอีกบรรทัดหนึ่งบรรทัดที่สาม หลังคำว่าเราไม่ยอมแพ้ใคร ก็ใส่เลขสองลงไปหลังใครเหมือนกัน นะครับหลังใครเหมือนกัน ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะลูกนะ จะใส่เลขสองแบบนี้นะลูกนะเห็นไหม ดูในกล้องเล็กของครูเต้นะเห็นไหมลูก
ไม่เห็นครับ เห็นครับ
อ่าเห็นไหมอ่า
ยังไม่เห็น
อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทำไมที่ใส่เลขสอง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะร้องอ่าอ่านตรงสร้อยให้นักเรียนฟังก่อน นะครับอ่านตรงสร้อยให้นักเรียนฟังก่อน นะครับอ่านตรงสร้อยก่อนนะรักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรือง สมเป็นเมืองของไทย นะครับเป็นแบบนี้นะรักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยพอเห็นเลขสองปุ๊บให้นักเรียนร้องแบบเนี้ยกี่ครั้ง เห็นไหมลูก ร้องกี่ครั้งลูก
อืม
สองครั้ง
สอง
แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวฟังครูเต้ก่อนนะลูกรักเมืองไทยชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
ครับ
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย อ่า ทีนี้นักเรียนอ่านตามครูเต้นะครับ รักเมืองไทย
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 เดี๋ยวครูเต้จะอ่านทีละวรรคนะ อ่ะเดี๋ยวครูเต้จะอ่านทีละวรรคนะครับ
เมืองไทย
อ่ะอ่ะนักเรียนฟังฟังครูเต้นิดนึงนะ นักเรียนฟังครูเต้นิดนึงนะครับ
รักเมืองไทย
อ่ะนะครับวรรคที่หนึ่งรักเมืองไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทย
ชูชาติไทย
ชาติไทย ชูชาติไทย นุบำรุงให้รุ่ง
อ่ะนักเรียนฟังครูเต้ก่อนลูก
นุ เสียงมันกวนไปหมดแล้ว
อ่ะนักเรียนใจเย็นนะครับอ่ะนักเรียนปิดไมค์ครับ
ลมเป็นเมืองของ
นักเรียนปิดไมค์ก่อนครับ
ทรงเป็น
อ้าวใครไม่ปิดไมค์ครูหักสามสิบคะแนนนะ อ้าวใครร้องเพลงอยู่ครับบอกครูบอกครูสิครับครูให้หยุดร้องแล้ว
โอ้โห
อ้าวใครยังร้องเพลงอยู่ครับ
โอ้โห เออเขาไว้จะได้มาดูกูจะ
เสียงใครเอ่ยเสียงใครครับ
คน
เดี๋ยวแบตหมดนะรู้ด้วยนะแบตกี่เปอร์เซ็นต์
เปิดไมค์อยู่ กระตุก กูอยู่นิ่งเลย